สองสองคน พ่อครูใหญ่เลยนะพ่อครูใหญ่กับแม่ครูใหญ่ของเรานะครับ พ่อน้ำนะแม่ เรามา เหมือนมาวันพ่อนะ เออเป็นตัวแทนพ่อของเรานะครับนี้ ได้รับเกียรติจากท่านสถิตแล่มอาจารย์ภักดีราชคุณพ่อ
ที่สดใส
พ่อขับพุ่นคุณคุณยายขับพุ่นเพื่อนนะคุณยายขับพุ่น
ที่ภายในใจ ดู โลกจึง
คุณพ่อคุณแม่แทนฝั่งเราใช่ไหมคะ
แต่ละดวงได้
เป็นตัวแทนฝั่งเฮาเนาะค่ะเนาะ นะคะก็
ในความ
ขอจัดระเบียบจัดระเบียบการมอบเลยนะคะ
ร้อนส่ง ร้อยใจ
เสียงเสียง
ความรักมากราบ
เสียงนักร้องก็ร้องเพราะนะคะเข้ากับบรรยากาศมากๆเลยนะคะ
เอาขึ้นมาไล่มาคอ
อ่าร้องโดย ซอโชค
ใจ
นะ
คร
เป็นเพลงที่สามารถทำให้เราปรับปลื้มนะคะ
ู สองมือ ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
อ่าเราจะรักกันแบบนี้นะคะ
ขอขอเป็นเพื่อนมาถ่ายจากข้างบนลงข้างล่างสวยมาก มีกล้องไหม
อ่าไปแบวแบวไปถ่ายข้างบน
ถ่ายข้างบนลงข้างล่างภาพจะสวยมาก
ไปถ่ายข้างบน ค่ะ
มาถ่ายหน่อยภาพ
ก็ขอคารวะนะคะพ่อครูทั้งสองท่านนะคะและก็คุณพ่อคุณแม่ของผู้หมวดหนามนะคะ
แสงเรืองที่ส่องประทายอยู่ทั่วเมืองไทย
ก็ขอให้ทุกท่านนะคะทั้งสี่ท่านจงมีพลามัยที่
คือแม่พิมพ์
แข็งแรงนะคะสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ใหญ่ โอ้
อยู่กับลูกกับเต่าไปนานๆเด้อค่ะเด้อ
ครูไทยเหมือนทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไป ให้ใครเขา
อ่าเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะคะเป็นอีหยังที่
รู้ ครูนั้นเข้ม ลำทน
ประทับใจแห้งนะคะสำหรับการ
ให้เกียรติของตน เสมอ
จัดงานนะคะจัดงานวันนี้นะคะใน
มา ที่บางจะสุข
เราเล่นนาย My Dear Friend นะคะซึ่งเราจะมา
กันดาร ในป่าดงไพร
กินเล่นนะคะ
ถึง ก็เหมือนใกล้
สังสรรค์กันนะคะหนึ่งปีเรามีหนึ่งครั้งนะคะ
เครื่องรถไฟ ให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไป อาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยพาไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียน ก็เจียนจะสายจวนได้ เห็นสิทธิ์รออยู่พร้อมหน้า ต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลา ที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อน โรงเรียนในดงป่าดอน ให้หวยอ่อนสถานอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทน
โอ้ยพอดีเลย
อุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้
โอ้ชาวบ้านเหือแตกเลย
เด็กคนไทย พื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่ สมความเหนื่อยยากตราก